เกียนคำมำคำมำงงสบายดียามเสาที่เมืองไทยสบายดีสบายดีพี่โบซ่าสบายดีตอนเสาที่เมืองไทยโต้ทึกก็ไปโต้ทึกอันซาเวนตามาันสั่นเราโอ้โหไดากันเลยบอดายซาเวนตานี่ซะซีดวงหนึ่งประตูอุ้งโดนหนักนะ ม่มา,มา,มา,มาโทษนะ้พี่น้องตามมาบงพ่นวาสบายดีน้องตาตาพ่นาวาได้พี่น้องซเวนตาไลาพี่น้อง <c oughs> โกอยู่บ่พีคกบเปิดไว้เลยโอเคบ่เป็นยังงบ่เป็นยังไงบ่เป็น ไอเกียนคำเพิ่นสบายดีน้องตาตาแต่ยังเงือเป็นคนโกอยู่นี่แต่ยังเงือไปต่อทึกงแล้ว ค่อยใส่ตัวนั้นลงไปมาแล้วมาต้มใสนะ่แล้วก็ไปเนี่ยแต่ยังงั้นนะใส่เป่นตาพนะี่เนาะค่ยอ,คยยอยบุกอีนู่นเสียงหย่ดไปต่อทึ้แล้ว พี่นะสบายดีสบายดีสบายดีทุกคนเนดะ้อมาสบายดีน้องซี่ผ้าสบายดีน้องซี่ผ้าเขาอยากจะโอ๊ะโอ้โอะไปได้พี่ สบายดีเข้ามาละทักทายสบายดีกันเด้อพี่นงเด้องกินข้าวเล้ยนบอกีเล้วเออแ่ดีสบายดีค่ะสิภาพอุตมะพนวันสบายดีพนวัานซาเวนตาไลพนวั เพราะว่าไปจับทึกอันนี้ล้วอันไปโตทึกมันเรา,าไปฮะน่ะเราเราสร้างเหี้ยวคืนกิโลเราสร้างเอาคืนเลยนะใส่ไปเลยวิดีโอเวนตาเบิร์ดพลเรย์อยู่นี่ สบายดีน้องซี่พ้าสบายดีน้องซี่้าเขาอยากโอบโอดปุ้ดยมเดี๋ยวพูดยังไงังงงในะพเราเขาจะจับโอ๊กเขาจะหัวเลยเขาไปใส่้ะทึกเราโอ้ปุดย Sơ bài đi nông tata, ta Sơ đi Ăn đây, ép màn lẽ tít cho nó là ôm ở đây Nên cả nhà màn lấy là vã Kẹt kẹt vãn kẹt lạ Kẹt สบายดีสบายดีพี่โอ่เข้ามา สบายดีกันเด้อพี่นงเด้อเข้ามากันยเปิดต่อทึ้งแล้ว สบายดีน้องตาตาสบายดีแพลกเกนคำคำมาโง่เนาะใจเล่น้าเธอที่เข้ามาทักทายสบายดีเนาะ <laughs> ออกลวมันมาเก้านี่แกกับผมสบายดีค่ะสิภาพอุตตมะพันวันสบายดีพันวัน <laughs> สาเวนตดไล่ ยืนยันตุนพี่น้องคกยสาเบนตาผมก็อ่านลาบุกอยสนั่นแหละค็กลิ่นซาเบนตานะเพื่อจะเข้ามากระทักน้องตาตาพ่นว่าสบายดีไอ้เอ็นสบายดีเอ้เคดี้มันคกยเห็นยังนี่สบายดียามเซาทีเมืองไทยสบายดีสบายดีพี่โบซ่า สบายดีตอนเช้าที่เมืองไทยขามาบวงพันวาสบายดีน้องตัดตาพันวา ซาเวนตาเบิดสบายดีค่ะศิภาพอุตมะเพิ่นว่าสบายดีเพิ่นว่าสเวนตาไล่สบายดีสบายดีพี่น้องบมาขยะมันมีอยู่นี่ไหมเนี่ยมีไหมเนีย่ยอันนั้นนะ เดพี่นงด้มามาพี่นนี้นงซาสิตาสวัสดีน้งกันทีขอบใจเล่ยเเด้อเอเจนเข้ามาทักทายสบายดีเกียนคำพันซอร์ฟเฟอเดพี่นงด้อ ป็นเซิร์ฟเฟอร์มาเหินบุกเด็กเส้นสบายดีกันได้เลยสบายดีสบายดีสบายดีว่าสุพิษเขามาทักทายสบายดีทีราคนงานห่ันสบายดีผลมาเซเวนต์สบายดีสบายดีสบายดีทุกคนเด้อ มาแล้วกันทักทายสบายดีกันอพี่น้องนะ่าขอโทษพี่น้องค่อยยังเป็นวัดอยู่แต่ค่อยยังมาห้าพี่น้องไอเกียนขำอำคามมาบบแต่ยังเพืนะ่อนอะ